สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปูเป้จะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าปูเป้พกอะไรบ้างในกระเป๋านะคะ เป็นการเปิดกระเป๋าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เพราะวันที่ปูเป้ถ่ายอยู่เนี่ยมันเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีคศ สองพันยี่สิบ นะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มันก็จะข้ามไปเป็นปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นใบที่ปูเป้หยิบใช้บ่อยมากที่สุดในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ช่วงนี้ก็โควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ ปูเป้ก็ไม่ค่อยจะได้ออกไปไหนเลย แล้วก็ถ้าออกไปทีก็ออกไปแป๊บๆแล้วก็กลับบ้าน กระเป๋าใบนี้จึงเป็นใบที่ปูเป้เลือกหยิบจับใช้เวลาปูเป้ออกไปข้างนอกนะคะ มันจะกระทัดรัดสบายมือแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเออมันจะเลอะนู่นเลอะนี่ ซึ่ง ปล่อยตามสบายค่ะเลอะได้แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ใบนี้นะคะเป็นใบ Longchamp นะคะไซส์ S นะคะใบนี้ถ้าดูนี้ก็มันเหมือนใหญ่เนาะทุกคนแต่ว่ามันเป็นไซส์ S นะคะ ใบนี้เนี่ยปูเป้ได้มาเป็นวินเทจนะคะจาก Flohmarkt ที่เยอรมนีเนี่ยเขาจะมี Flohmarkt ก็คือเป็นตลาดขายของเก่าของวันอาทิตย์นะคะปูเป้ซื้อมาจากที่นอยมุนสเตอร์นะคะ ใครที่ชอบแบบของวินเทจอะไรอย่างเงี้ยไปหาดูได้นะคะ มีของวินเทจเยอะแยะมากเลยให้ทุกคนเลือกซื้อนะคะ แล้วอีกอย่างราคาคือย่อมเยามาก แล้วสามารถต่อราคาได้ด้วยค่ะ คือต่อราคาในความพึงพอใจของเราแล้วก็คนขาย ถ้าเกิดว่าโอเคตกลงขายในราคาที่เราพอใจแล้วเราก็ซื้อเลยนะคะ ไม่ต้องอายค่ะต่อราคาได้ ใบนี้นะคะปูเป้ได้มาในราคา ห้าออยโรค่ะทุกคนคือแบบถูกมาก ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือเปล่ากว่าๆเนาะสภาพที่เจอครั้งแรกนะคะ คือสภาพดีมาก สภาพแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีชำรุดนะคะ มีความเก่าลงบ้างแต่ไม่มีชำรุดนะ ตัวหนังตัวหูหิ้วก็ยังดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีขาดได้ไม่มีหลุดลุ่ยอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะทุกคนดู ฝาเปิดตัวแป๊กใช้ได้ตามปกตินะคะ ตัวนี้ ปิดปิดได้ตามปกติ แต่ก็จะมีความเลอะ มีความเลอะบ้างนะคะเพราะปูเป้ใช้งานไปแล้วเนาะ รอยชำรุดอะไรไม่มีนะคะ บอกเลยคือดีมาก เจอครั้งแรกคือเขาพอเขาบอกห้าออยโรใช่ไหมคะปูเป้ก็ซื้อเลยนะคะ ข้างในคือสะอาด ข้างในไม่มีเลอะไม่มีอะไรเลย ก็ปูเป้ก็เอามาทำความสะอาดตรงก้นมันนิดหน่อย มุมก็อาจจะมีแบบว่าเออถลอกนิดหน่อย แต่ก็คือ สภาพคือยังดีอะค่ะ บาง สภาพคือยังดีมากอะ อืมสวยค่ะ ใบนี้ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของการเดินตลาดมือสองแล้วได้ของดีนะคะ ค่ะไปดูค่ะว่าข้างในปูเป้พกอะไร อย่างแรกเลยที่พกนะคะก็คือ ผ้าปิดปาก ตอนนี้ก็ปูเป้ก็ใช้เป็นผ้าแล้วนะคะ เพราะว่ามันซักได้มันสะดวกเนาะ ก็มีไว้สักสองอันค่ะ แล้วก็ นี่ <laughs> เป็นเทสเอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> จะบอกว่าเป็นเทชชู เป็นแพมเพิร์สของลูกนะคะ ใครที่แบบว่ามีลูกน้อยก็เอออาจจะพกอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยเนาะ อันนี้ก็พกไว้สองชิ้นนะคะ กันฉุกเฉินใดๆทั้งสิ้น อย่างที่สาม ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ แอลกอฮอล์เจลนะคะ ตัวนี้เอาไว้ล้างมือทำความสะอาดมือ แล้วก็เป็นผ้าเปียก แอลกอฮอล์นะคะ ก็เอาไว้เช็ดมือได้ แล้วก็เอาไว้เช็ดพื้นเช็ดอะไรต่างๆ ที่เราแบบจะนั่งหรือ ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เราเข้าห้องน้ำสาธารณะ แต่ช่วงนี้คือปูเป้ก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ คืองดไปเลย อย่างที่สามเอ้ยที่ที่สามหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็เป็นนี่ค่ะ ตัวชาร์จแบตนะคะ ของ iPhone ติดไว้ เพราะว่าไม่ไม่พกเอ่อไม่พกแบตสำรองนะคะ มันหนัก แล้วก็จะมีนี่หูฟัง หูฟังตอนแรกใช้เป็น iPod แล้วก็ไม่ iPod หรือเปล่า ที่มันไม่มีสายอะค่ะ แล้วก็ไม่ชอบ ก็เลยให้แฟนไป เขาเอาไปเล่นเกมมันมากสนุกมาก ก็ดีใจมากค่ะที่ให้ของอะไรกับกับคนอื่นแล้วแบบเออเขาใช้ประโยชน์ได้ดี <laughs> ชอบ อย่างต่อไปนะคะ เป็นกระเป๋าตังค์อันนี้เป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ เดี๋ยวบุเป้จะทำรีวิวแยกต่างหากนะ เพราะว่าใช้เราชอบมากค่ะ ข้างในก็จะมีเงินนิดหน่อยนะคะ มีเงินไทยนะคะ เงินไทยนี้พกไว้เพราะว่าแบบเหมือนดึงดูดเงินเข้ากระเป๋านะ <laughs> แต่ไม่ใช่ที่ดราม่าตอนนี้นะทุกคนที่ดราม่าตอนนี้ไปก๊อป ไปซีล็อกเงินปลอมแล้วเอามายัดใส่กระเป๋าไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายนะคะ ไม่ได้ต้องเอาเงินจริงเท่านั้นอ่ะเราก็ใส่ไว้นิดหน่อย ให้แบบว่าเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ในให้เงินเข้ากระเป๋าเราบ้างนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าใส่ใส่ ตังนะคะ ใส่เหรียญต่างๆ แต่ปูเป้เนี่ยจะใส่เฉพาะเหรียญสีทองนะ เหรียญเล็กๆนะคะ เวลาเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็มันเวลามันมีเศษอะทุกคนเราก็จ่ายแบบนี้ จ่ายพวกเศษตังไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่จ่ายเนี่ย วันวันหนึ่งเราจะได้รับเหรียญเล็กๆกลับมาคือเยอะมากนะคะ ตัวนี้ปูเป้ใช้เป็นของ Alexander นะคะ ซึ่งเป็นวินเทจเหมือนกันค่ะ ทุกคนก็ซื้อมาจากตลาดเดียวกันกับกระเป๋าลองชอมนะคะ ซึ่งซื้อมาถูกมากในราคาออยห้าสิบเซนต์เขาขายสองออยไปต่อเขาอีก <laughs> โคตรจะงกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ Alexander Wang นะคะ เป็นวินเทจรุ่นเก่ามากแล้วนะปูเป้คิดว่านะ รุ่นแบบเก่าสุดๆเลยค่ะ ก็น่ารักดีนะ สวยดี ต่อไปเป็นเกี่ยวกับพวกแต่งหน้าแต่งตาบ้างนะคะ ก็มีลิปที่ขาดไม่ได้เลย มันเป็นแบบกึ่ง tint นะ ที่ทาแล้วแบบว่าจะติดปากแต่ก็มีความมันให้เรานิดหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นของลังโคมนะคะ คือใช้ดีมากชอบ ถ้ามันหมดแล้วปูเป้ก็จะซื้อมาใช้อีก สัญญานะลังโคมฉันสัญญากับเธอเลย ลิปอีกแล้วค่ะ ต่อด้วยลิปต่อ อันนี้เป็นของ Dior ค่ะ เป็นลิปที่แบบว่าปลาบปลื้มมาก คือใช้มาทั้งหมดหลายแท่งแล้วนะคะ น่าจะประมาณสี่แท่งได้แล้วนะ แต่ตัวนี้ปูเป้อะไม่ได้ใช้สีนี้ของเขานะคะ ปูเป้จะใช้สี matte ของเขา แต่พอดีว่าตอนไปเอ่อภูเก็ต ก็ลิปหมด ก็ไปก็ไปตามหาลิปสีแดงนะคะ เป็นเนื้อ matte แต่มันไม่มี พนักงานเขาก็เลยเชียร์ให้เอาเบอร์ศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ ซึ่งมันก็เป็นสีเดียวกันกับที่ปูเป้ใช้ แต่ว่ามันจะเพิ่มตัวมอยเจอไรเซอร์เข้ามา มันก็จะมีความชุ่มชื้นที่ปากนะคะ ก็ถือว่าใช้ดีค่ะ ก็ยังใช้อยู่นะคะ ลิปอีกเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ยังอยู่ที่ลิปอยู่ไม่ไปไหน ตัวนี้เป็นของ Yves Rocher ใช่ไหมปูเป้อ่านถูกใช่ไหม เป็นตัวลิปที่เพิ่มความมันอาทาเลยด้วยกัน มันจะทำให้เรามันมันปากเรามีความประกายแวววาวนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ซื้อเองนะคะ เป็นของเพื่อนให้มานะคะ แล้วก็เออใช้แล้วถูกใจมากอาจจะไปซื้อต่อนะคะต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ เขาให้มาแบบใหม่ๆเลยนะคะ ต่อที่ลิปเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ เป็นลิปแบบเนื้อ matte นะคะ ทาแล้วแบบทำให้ปากแบบออกชมพูนูดๆสวยๆหน่อยนะคะ บางทีปูเป้ก็ทาเดี่ยวๆ บางทีก็ทากับตัวตัวนี้ค่ะ คู่กันมันก็จะแบบว่าวาวๆสวย วันนี้ก็ทานะคะเนี่ย สีมันก็จะออกมาประมาณนี้ปูเป้ชอบนะคะ อ่ะ ลิปหมดหรือยังอ่ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ lip liner เพราะว่าปูเป้เนี่ยเป็นคนที่ขอบปากค่อนข้างดำนะคะ ก็ต้องใช้ตัวนี้ทาทับเข้าไปเพื่อแบบเวลาเราทาสีลิปสติกมันจะได้เท่ากันหมดทั่วริมฝีปากเนาะ ไม่ใช่ว่าแบบทาแดงแต่ข้างในแล้วข้างนอกยังแบบดำเครอะอยู่นี่ก็ไม่ดีนะคะ ก็ใช้เป็น lip liner ช่วยได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวปัดแก้ม อุ้ยเลอะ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 ทุกคน <laughs> เป็นตัวปัดแก้มค่ะ ตัวนี้ก็แม่สามีนะคะ ซื้อเป็นของขวัญให้ตอนวันเกิด สีมันก็จะแบบน่ารักอะทุกคน แต่ปูเป้ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะ ทุกคนดูเอาแล้วกันนะ มันเขียนว่า B E Y U นะคะ หาซื้อได้ที่มุลเลอร์นะคะ ของประเทศเยอรมนีนะ สีมันสวยนะ ทุกคนทาออกมาแล้วแบบว่า ออกส้มแบบ เขาเรียกสีอะไร สีโอรสหรือเปล่า อืม สวยนะ อันเนี้ย ก็ถือว่าชอบค่ะ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร แต่ก็ใช้ดีมาก แล้วก็จะมีอ้อลิปยังเหลืออีกอันหนึ่งค่ะ ก็เป็นลิปมันนะคะ ลิปมันอันนี้ ก็เป็นลิปมันเนื้อแบบมันเลย เป็นของ อี โอ เอส อันนี้น้าสาวให้มานะคะ ใช้ดีค่ะ ใช้ดี แล้วก็จะมี hand cream hand cream นี่ปูเป้ซื้อน้ำหอมแล้วเขาแถมมาเนาะปูเป้ก็ เอามาใช้ดูมันก็หอมเหมือนกลิ่นน้ำหอมที่ใช้อยู่นะคะ คือแบบหอมแบบ อ่อนๆนะคะ หอมแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยอ่ะ ซึ่งไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ดันทุรังใช้มัน <laughs> ก็หอมดีค่ะของกุชชี่ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็เป็นแปรงสีฟันลูกค่ะ อันนี้ก็พกไว้เวลาเขางองแงใช่ไหมคะ แบบช่วงนี้ฟันเขากำลังขึ้นนะคะ ก็ ประมาณได้สักประมาณ ห้าหกซี่แล้วนะ ซี่ที่หกเจ็ดกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ก็เวลาเขางองแงปวดฟันก็เอาเนี้ยให้เขากัดกัดเล่นนะคะ ช่วยได้ แล้วก็มีขนมของเขานิดหน่อยค่ะ ให้เขาทานนะคะ ระหว่างวันทานเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบเหมือนผลไม้ ผลไม้ปั่นแล้วเขาเอามาอบนะ ให้มันแบบแห้ง แต่ก็ไม่แห้งมากนะคะ ปูเป้จะบอกว่านี้ซื้อที่ ดี เอ็ม นะคะ ตามรูปอันเนี้ย คือใครที่ชอบกินพวกกล้วยตาก เหมือนมากๆค่ะ ขอบอกไปหาซื้อทานได้นะคะ แก้ขัดได้เวลาแบบรู้สึกแบบ เออ ฉัน ฉันอยากกล้วยตากจังเลยเนี่ย ได้ค่ะ ทดแทนได้ อันนี้ก็จะมีความคล้ายเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือน แล้วก็ไม่อร่อยเท่า เท่าตัวนี้ค่ะ ปูเป้ว่า เนี่ย อันนี้จะอร่อยสุด ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนต์นะคะ ถูก ซื้อทานได้แก้ขัดเนาะ แล้วก็มีพวงกุญแจค่ะ กุญแจบ้าน เออ ปูเป้ไปดู beauty blogger ท่านหนึ่งนะคะ คือเขาซื้อที่ใส่พวงกุญแจของหลุยส์วิกตองมันเป็นกระเป๋าอะค่ะ มันจะ เก็บกุญแจเข้าไปแล้วทำให้กุญแจไม่ขูดกับ สิ่งของในกระเป๋าของเรานะคะ ปูเป้ก็เล็งไว้ว่าจะซื้อ ไปดูราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ออยโรนะคะ แต่คิดว่าปีหน้าเนี่ย ปีต่อไปเนี่ย ถ้าเราซื้อปีถัดไป มันก็เหลืออีกไม่กี่วันใช่ไหมคะทุกคน คือมันราคาต้องขึ้นก็เลยว่าอาจจะมองดูเป็น ยี่ห้ออื่นหรือเปล่า หรืออาจจะเก็บตังไปก่อนนะคะ ค่อยซื้อ เพราะว่ามันก็ชิ้นเล็กๆ แล้วเรา เราตีราคาไปมันก็ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็อาจจะมองหาแบรนด์อื่นที่มันแบบเออถูกลง ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมียาดม ยาดมตาโป๊ยเซียน อ่ะ ดมซะหน่อยค่ะทุกคน <laughs> หอมชื่นใจ อันนี้ก็เอาไว้ดมเวลาแบบ อืม เมื่อก่อนเนี่ยปูเป้ขึ้นรถเมล์บ่อย รถเมล์รถสาธารณะบ่อยนะคะ เวลาไปทำงานนะ ก็จะเจอแบบกลิ่นอะไรที่มันไม่พึงประสงค์ปูเป้ก็จะหยิบตัวยาดมของเราเนี่ยมาใช้มาดมนะคะ แล้วก็ใครที่นั่งข้างๆก็จะเป็นลมตายไป เพราะว่าเหม็นยาดมของเราแทนนะคะ <laughs> กลิ่นมันไม่ได้หอมสำหรับฝรั่งนะพูดถึงนะยาดมเราเนี่ย คือกลิ่นมันก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ แต่ว่าเราเราดมแล้วเราก็รู้สึกแบบอืมสดชื่นเนาะเราชินกับกลิ่นใช่ไหมคะกลิ่นบ้านๆของเรากลิ่นสมุนไพรนะคะอ่ะใกล้หมดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เป็นตัวน้ำหอมมินินะคะ ตัวนี้เป็นของอาร์มานี่นะคะ ได้มาจาก ลูกพี่ลูกน้องนะคะ ซื้อมาฝากจากนอร์เวย์นะคะ มันก็จะมีเป็นแบบ หลายกลิ่นรวมกันประมาณห้ากลิ่นนะคะ เป็นเล็กๆนะคะปูเป้ก็ หยิบตัวนี้มาพกติดไว้เวลาแบบ ออกไปข้างนอกเออ ถ้าจำเป็นที่แบบเออกลิ่นตัวเราเริ่มมีหรือเปล่าหรือว่าแบบกลิ่นน้ำหอมเก่ามันหมด มันหมดฤทธิ์ของมันนะคะ เราก็หยิบตัวนี้มาป้ายๆนิดหน่อยเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะทุกคนเป็นยางรัดผมต้องติดเอาไว้ค่ะ เผื่อแบบว่า ร้อนๆก็มัดผมได้ อยากเผื่อวันเผื่อช่วงไหนที่ไม่อยากจะสยายผมให้ไปพันคอคนข้างๆ ก็หยิบออกมาใช้ค่ะมัดค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคนเกลี้ยงแล้ว อ่ะอ๋อทุกคน อ๋อ มันมีตังอยู่ มีตังตกอยู่ในกระเป๋าค่ะนี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเปิดกระเป๋าปี สองพันยี่สิบ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับปีใหม่นะคะ สังสรรค์กันให้สนุกสนาน แต่ว่าก็ป้องกันตัวในระดับหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามีอะไรน่าสนใจปูเป้จะมาลงให้ทุกคนได้ดูค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ Happy New Year บ๊ายบาย